อากาศกิมปี้ ลมเย็นมาก นี่พามาเที่ยวที่ทิ้งขยะเขาเรียกว่าทิปอะนะ ที่นี่เขามีการแยกเป็นโซนๆนะโซนอันตราย โซนผัก โซนกล่องกระดาษ โซนที่จะไปทำรีไซเคิลหรือว่าโซนอาหาร เขามีการจัดระบบดีมากนะ ไม่มีกลิ่นเลย และก็แต่ละจุดเนี่ยเขาสามารถใช้ประโยชน์ได้นะ หลังจากการบดแล้วอะบอกเลยว่าไม่มีกลิ่นเลย ประทับใจมาก ในชีวิตเราไม่เคยไปเยี่ยมที่ทิ้งขยะนะ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ประทับใจอ่ะ ไม่มีกลิ่นเลย เขามีการจัด ระบบ การ ทำลายได้ดีมากๆ ประทับใจมากอ่ะ ก็เนี่ยก็ขับรถผ่านนะ ผ่านหลุมฝังศพ เป็นหลุมฝังศพที่ บอกเลยว่าเราไม่เคยเห็นนะ ที่ใหญ่ขนาดนี้นะ น่าจะหลายไร่เลยแหละ โอ้แบบตะการตามากอะ กลับมาถึงบ้านก็ต้องมาตัดหญ้ากันต่อ เพราะว่ายังไม่เสร็จสิ้น กะว่าจะรื้อสวนทำไม่ไหวเห็นมะเขือเทศ โอ้เชอรี่ก็ออกเต็มเลย คิดว่าคือจะรื้อออกอยู่แล้วนะสวนเนี่ย คิดว่าเก็บไปทำกับข้าวดีกว่า ไว้ทำน้ำเงี้ยว ทำน้ำพริกเนี่ย น้ำพริกอ่อง โอ้ยมะเขือเทศเชอรี่นี่มันอร่อยมากนะ มันจะฉ่ำมาก สวนเนี่ยถามจริงๆว่าใหญ่ไหม ไม่ใหญ่นะสำสำหรับเรา แต่ว่าเราเป็นคนทำงานหกวันต่อวีคเนี่ย เราไม่มีแรงทำแน่นอน คิดว่าเราต้องจ้างเขาได้มาถุงเบ้อเร่อเลยดูสิ กลับมาถึงบ้านก็อาบน้ำแต่งตัวไปจัดการ พิซซ่ากันต่อนะ ไปเพิ่มพลังให้ตัวเองแล้วก็ขับรถมาถึงบ้านก็ นี่มาจัดการภารกิจฟิชโชต่อ รออะไรล่ะ มะเขือพวงเต็มต้นเลย นี่มันอยู่บนบนหลังคาบ้านนะเนี่ย เราปีนอยู่บนหลังคาบ้านนะ ต้นนะถามว่าต้นใหญ่ไหมไม่ใหญ่นะ เป็นต้นเล็กๆเอง เราพยายามจะตอนกิ่งกิ่งก็แตกออกแตกออกนะ แล้วก็ดกทุกปีนะ งามมากดูสิเนี่ย ดูเราใช้กรรไกรตัดนะ เก็บไปเก็บมาเนี่ยกรรไกรเนี่ยมันตัดเข้ามือตัวเอง โอ้ยได้แผลมาอีกเนาะ โอ้ดูสิ